ทำไมพากันแบบ
หนังสือดิ
ยัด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 อย่างนั้นเหรอ
วาดดอกไม้สิ
เดี๋ยวเพื่อนก่อนเพื่อนหนูมันเต็ม
นี่รูปอะไร
เพื่อนก่อนนะเดี๋ยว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  ไว้ไว้ ไว้ ไว้ เออเลยไว้แม่แม่ดิโอ้ยสะอ่อนเขาเนาะ
เจ็บนะ
โอเค
เป็นยังไงสะอ่อนเขาแท้
เอาเอาเอาออกมา
ฮะ เขาเป็นแม่ตัวเองเหรอหื เขาเป็นแม่ตัวเองเหรอทำไมถึงไปสะออนเขาขนาดนั้น เออ เฮ้ย แม่อย่าง ขออะไรลูก เออขออะไรลูก อ๋อ
อื
มะขาม
ม
ส้มส้มเปรี้ยวเปรี้ยว
อ
เปรี้ยวเปรี้ยว
ืม
เปรี้ยวไหมเปรี้ยว ถ้าไม่จับไปมันก็ไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ได้เร็ว
ถ้าเดี๋ยวแล้วมันสีส้ม
พักไปกับบอกว่า
ไปยังของ
ไปเลี้ยว
ไปแล้ว
นั่งเก็บไป
ไปกันนั่งแก๊บไป
ต้องขึ้นมอน เอารถไปวะ
รถคันนี้มาติด
รถไม้ติด
จอดไปโดนมาติด รถสตาร์ทตะเกียบ
รถไม้ติด
ออกมากุญแจไว้เห็น
แม่แจกให้เด้อ
อะไรอะไรอะไร แกะแกะโอ้ย เอาแม่ย่ากินด้วยแล้ว สวยไหมสวยไหม สวยปะ
แม่จะมีเขามาถือที่นี่
นี่แม่ก็ได้ บักขามหารถ กินได้
ได้ค่ะ เขากินได้ค่ะ มันบ๊วยค่ะ กัดคนละครึ่ง นักแสดง
ไปห้องใส่กระจก
เออนักแสดงหนังบุ๊ก เขากินได้ เขาชอบกินเปรี้ยวๆ แล้วก็กัดดูสิกัดคนละครึ่งอ่ะ
ไม่ชอบ ฉันไม่ชอบ
เออไม่จม
เอาไปให้ยากินด้วย
แตกกัน
ป้อนยาเด้อป้อนยาคำนี้อ่ะ
ใจน้อง เอ๊ะอ่อนใหญ่
กินนี่อย่างข้าวแต่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวนั่งลงก่อน นั่งลงก่อน
อืม
กินข้าวเจ้ากินไม่กินข้าวกินข้าวกับต้มปลา
กินไข่บอก
ต้มปลากระพง
เออ
อร่อย
หนูไปต้มปลากระพงมา
วัน จม จม
ผม
อะไรนะลูกพูดใหม่สิ อร่อยไหม นั่งก่อนนั่งก่อนให้แม่ดูสิแม่ดูก่อน
ป๊าด
หนูกินต้มปลา
อะไรเนี่ย
หนูกินเห็ด หนูกินทุกอย่างสุดท้ายแล้วหนูกินปลาหมึก
อืม แล้วเราไม่เอาปากเขาอยู่
เพราะว่าหนูยังไม่อาบน้ำรอบที่สองนะคะแม่ รอบแรกหนูอาบไปแล้ว
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
้
หนูไปส่งพ่อรอบแรกหนูอาบไปแล้วแม่ อันนี้รอบที่สองนะคะ เอาไปค่ะ เจ้าทำไมไม่ได้แม่ทำแพง น่า
งาน
ฮึ
โอ้ย
อืม
Nine.
นั่น มันก็มันก็มันจบมันจบแล้ว อือหือ เปรี้ยว
บอกพ่อสู้ๆก่อน บอกพ่อสู้ๆก่อน
พ่อถึงไหนแล้วบอกพ่อนี้
บอกพ่อสู้ๆก่อน
ไม่ไม่
เอา
ไม่ไม่
โอ้
ตอบเฉ
มันเนี่ยมันเนี่ยมันเนี่ย
ยๆตอบเขาเฉยๆก็ได้ ขอ อ้าวพี่ขอให้หนูมีสองอันหนูก็แบ่งเสียมหนึ่งเออนั่นรักกัน เออรักกันอยู่ด้วยกันน่ะ
อ๋อ
มีอะไรก็ต้องแบ่งกัน
อืม
โอเคไหม เออ
เข้าใจไหมถามดู
เข้าใจหรือเปล่าเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหม เออเข้าใจมีอะไรก็ต้องแบ่งอันนี้ก็ต้องแบ่งน้อง
โย โย
จุ
เอาเอาเอาเบิ้ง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 
มา
อีลงก็ลงไป
มา มา
เออ
เย้
กอกอ
อือ
ขออย่างเจ้าของได้กินแล้ว
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
อื่นเลยได้เนี่ยเนาะ
มันอยู่
หนัง
หมด
โอ้ยเจ็บ
หมดแล้วนะ
น้ำนะ
หมดแล้วค่ะโบเบ๋แล้วค่ะ
หมี
เบ๋ค่ะโบเบ๋ค่ะ
หมี
โบเบ๋
คือ
แน่
เอามาเช็ดมือมาเช็ดมือ
ไปเช็ดมือ
มาเช็ดมือมา
ตับตับ ตับ
ไปเช็ดมือก่อน
เช็ดปากด้วย
ไปเช็ดมือ
เหนียวไหมเนี่ยเหนียวไหม
จับ
อือหือมันคือไข่ไหม
ตัว
ส้มติเอามามาฝั่งนี้โอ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 ้ โอ้
เยี่ย
เอามาเอามาเช็ดมือก่อนเช็ดมือฝั่งนี้เช็ดมือฝั่งนี้
น้ำยาย
เออผู้เปิดพัดลม
อืม
ถ้าอยากถ้าอยากจะซื้อ
เปิด
ตา
โอ้หลับตาโอ้น้ำตาออกเลยลูก
เออหลับตาหลับตา
น้ำตาออก
เช็ดปากคุณรู้นี่
โอเคตา
ปากปากปาก
เออเช็ด
มันห่างแล้วมันห่างแล้ว
เช็ดตา
เช็ดปากเช็ดปากโอ้โอ้โอ้
มันพังแล้วลูกมันเปิดไม่ได้
เช็ดปากก่อน
เอาถอดปลั๊ก
อ๋อ
มาให้ยายดูก่อนสิ
ไปเบิ่งดูในตาเป็นหยัง
โอ้
เอาเช็ดมือ
โอ๊ย
มาเช็ดมือก่อน
ยางมาเบิ่งข้างคนหรอก
โอ้โห ชมชมชม
เบิ่งผมไม่ได้ใส่
โอ้ย
จ้าสาวไหมน้ำไผ่อะ
มือมือน้อยๆเนี่ยเช็ดออก อุ้ยเช็ด
นี่มันไม่นึงไม่นึง
โอเคไป
เนี่ย
จ้า
เกี้ย
เออ
ไม่เหรอยะ เออชิชิ
เออได้แต่ กระเป๋าหนักกระเป๋าหนักหนักหนัก หนักหนัก
อืม
ขอบคุณค่ะ
<coughs>
ค่ะ
ปปู ปู
อืม มามามา
ฮ่าไอลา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 
เลื่อนนะเลื่อนนะเลื่อนนะยอดละยอดละ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาเพลงใหม่นะ เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฮ่าไอลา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  ไปลองนะ